สวัสดีครับ ครับผม Jimmy แลนด์เฮาส์เชียงใหม่นะครับ ครับผมวันนี้ผมมา ไลฟ์สดนะครับสำรวจทรัพย์นะครับ เป็นที่ดินเปล่านะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เนื้อที่ทั้งหมด 3 ไร่ 2 งานกับ 34 ตารางวานะครับ 3 ไร่ 2 งานกับ 34 ตารางวานะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นโครงการบ้านจัดสรรนะครับเพิ่งเป็นโครงการใหม่นะครับ ชื่อโครงการบ้านกาญจน์กนกนะครับ เป็นโครงการใหม่ของล่าสุดของเขาเลยนะครับ มาสร้างหน้าที่ดินแปลงนี้เลยนะครับเยื้องๆนะครับ ก็ที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะนะครับทำเป็นอาคารพาณิชย์นะครับ ให้เช่านะครับ หรือว่าจะเอาเซเว่นมาลงเองก็ได้นะครับ เพราะว่าอีกหน่อยก็จะมีบ้านจัดสรรมาลงนะครับ ก็หลายร้อยครัวเรือนนะฮะ ก็ด้านหน้านี้จะมุ่งตรงไปอำเภอสันกำแพงนะครับ ก็คาดว่าจะเป็นสถานที่สร้างสนามบินแห่งที่2นะครับ ก็ไปประมาณอีก10กว่ากิโลนะครับ ก็หมู่บ้านจัดสรรเขาก็มาเห็นเรียกว่าทำเลแห่งศักยภาพนะ ก็เลยมาซื้อที่ โครงการทำตรงนี้นะครับ ก็เกือบ100 ไร่นะครับ ด้านหน้านี้นะ ก็ประมาณหลายร้อยครัวเรือนนะฮะ ประมาณ300 ยูนิตนะฮะ ก็สบายเลยนะ เพราะว่าฝั่งที่ของเราเนี่ยก็ อยู่ขากลับนะฮะ ก็ก่อนจะเข้าบ้านนะครับ ก็เหมาะสมนะครับทำเป็นมินิมาร์ทนะฮะ ก็ตามแปลนที่ผมวางไว้ก็ได้ ถ้าหันหน้าชนถนนก็ได้4คูหานะ แล้วก็เว้นทางเข้านะครับ ส่วนท่านไหนจะทำเป็นรูปตัว L เข้าไปก็ได้นะครับ ก็อาจจะต้องทำเป็นอาคารพาณิชย์หน้ากว้างหน่อยนะฮะ เพราะว่าต้องเว้นทางเข้าแล้วก็ลานจอดรถนะฮะ นิดหนึ่งนะฮะ หรือว่าไม่ต้องก็ได้ฮะ ก็ให้จอดด้านในสุดเลยนะฮะ ก็จะมีบริเวณด้านในอีกนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นรูปตัว L นะฮะ ด้านหน้าก็จะกว้าง 22.5 เมตรนะฮะ ลึกเข้าไปอีก 90 เมตรนะครับ แล้วก็เป็นโอบไปด้านหลังนะครับ ก็จะมีบ้านข้างๆอยู่นะ ก็นึกไม่ออกบอกไม่ถูกก็แอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะครับ Line ID นะครับ KOBE 45 นะครับ หรือว่า Kobe 45 นะครับ ก็ K เกาหลี O Ing O Orange นะครับ B Boy นะครับ E England นะครับ แล้วก็เลข 45 นะครับ ส่วนเบอร์โทรนะครับ ติดต่อ 095 453 1569 095 453 1569 นะครับ ชื่อ Jimmy นะครับ ก็เนื้อที่ทั้งหมด 3 ไร่ 2 งานกับ 34 ตารางวานะครับ ขายเพียง 9,500,000 บาทนะ ก็ไม่แพงแล้วนะ เพราะว่าที่ดินแถวนี้มาข้างๆเลยนะฮะ รั้วด้านข้างเนี่ย เขาไปประเมินแบงก์ได้ 12 ล้านนะ ที่ดินแค่ไร่เดียวนะ อันนี้ 3 ไร่นะ แค่ค่าที่ดินก็ มูลค่าที่ดินก็เกือบไร่แล้วก็ เยอะนะฮะ แพงนะฮะ 2 2 4 ไร่ละ 8 ล้านละแถวนี้นะฮะ แต่เราขายไร่ก็เฉลี่ยประมาณ 3 ล้านเองนะฮะ ก็จะสร้างเป็นอาคารพาณิชย์ส่วนตัวเองก็ได้นะแล้วก็ด้านล่างด้านหลังก็ปลูกบ้านฮะ ก็ด้านหลังก็อาจจะเป็นลานกิจกรรมนะอีกหน่อยอาจจะมีตลาดนัดอะไรให้เช่านะก็เป็นรายได้กับเรานะเป็นยามเกษียณนะครับเรียกว่า passive income นะ ด้านหน้าก็อาจจะทำสัก4คูหานะเอาเซเว่นหรือว่าให้ Big C Mini มาเช่าก็ได้นะครับ คือเจ้าของเขาก็จะวางแผนไว้เหมือนกันนะเห็นแต่ว่าเขา ไม่สะดวกมีเงินสดนะ แบงก์ก็กู้ไม่ได้นะเพราะว่าเกษียณกันหมดแล้วนะฮะ ก็คิดว่าจะขายดีกว่าให้คนที่พร้อมนะฮะเปิดโอกาสให้คนที่พร้อมที่จะซื้อนะครับ ก็อาณาเขตก็ นะครับด้านหน้านะครับก็รั้วสีเลือดหมูนะ สุดไปทางโน้นเลยนะฮะ 22.5 เมตรลึกเข้าไปอีกนะฮะด้านหลังก็ติดแม่น้ำแม่ดอกแดงนะฮะเป็นลำเหมืองสาธารณะขนาดใหญ่เลยนะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะฮะด้านในก็จะปลูก เป็นสวนนะฮะเล็กๆนะฮะก็จะมีกล้วยนะฮะมะม่วงต่างๆนะครับ ก็จะได้ไม่เสียภาษีนะ ทำเป็นสวนนะครับ ภาษีเยอะนะ ไม่ปล่อยรกร้างว่างเปล่านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ลำเหมืองสาธารณะนะฮะ จากเขื่อนแม่กวงนะครับก็ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะฮะ การไฟฟ้าก็ของส่วนภูมิภาคนะครับน้ำประปาก็ส่วนภูมิภาคนะครับ ด้านในแปลงนี้ก็เจาะบาดาลให้ด้วยนะฮะเผื่อใครอยากจะ ใช้บาดาลนะ บางทีแค่รดน้ำนะก็ใช้บาดาลแล้วพอเพราะว่าน้ำประปาแพงนะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับติดถนนนะครับเส้น1014นะครับดอยสะเก็ดบ้านบ่อสร้างอำเภอสันกำแพงนะครับ ก็จากตรงนี้ไปถึงที่ว่าการอำเภอก็แค่1 กิโลเมตรเองนะครับแล้วก็ใกล้ ตลาดสดแถวนั้นก็มีตลาดสดบิ๊กซีมี ขออภัยนะโลตัสเอ็กเพรสเซเว่นนะครับโรงพยาบาลนะครับ มากมายเลยทีเดียวนะจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ได้นะแป๊บเดียวหรือปั่นจักรยานไปก็ได้นะ ก็หลายทางก็กว้างนะก็เช้าๆก็เห็นมีคนปั่นจักรยานเยอะนะแถวนี้นะฮะ นะครับก็ถึงรั้วสุด ด้านนู้นเลยนะครับก็สนอกสนใจก็น่าชมได้เลยนะครับ ก็ ราคาถ้าชอบยังต่อรองได้นะครับถ้าถูกใจนะต่อรองมาพร้อมวางมัดจำเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ขอจบการนำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมมากๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ